สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุรภัทร บุญอนันต์ อายุ ยี่สิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ดทับสาม หมู่ ห้า ตำบลเพ อำเภอเมือง จังหวัดระยองครับ ผมเป็นสมาชิกชมรมอนุรักษ์หนังใหญ่วัดบ้านดอน จังหวัดระยอง ปัจจุบันผมศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยบูรพา คณะดนตรีและการแสดงสาขาศิลปะการละครครับ ผมได้คัดเลือกเป็นคนดีศรีจังหวัด ประเภทเด็กและเยาวชน ผมได้กระทำตนยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และยังดำรงตนตามหลักคุณธรรม ห้า ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู นับตั้งแต่เยาว์วัยครับ จนถึงปัจจุบัน กระผมได้ทำความดีสร้างคุณประโยชน์เพื่อส่วนรวม เป็นแบบอย่างแก่เด็กและเยาวชน จนเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป อาทิเช่น กิจกรรมด้านสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมด้านศาสนา กิจกรรมด้านจิตอาสา และกิจกรรมด้านประเพณีวัฒนธรรม สำหรับรางวัลเกียรติคุณที่ได้รับได้แก่ เด็กดีมีค่านิยม เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากกระทรวงวัฒนธรรม เด็กดีศรีระยอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากจังหวัดระยอง รางวัลวัฒนคุณาธร ระดับประเทศ ประเภทเด็กและเยาวชน จากกระทรวงวัฒนธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งในแต่ละลำดับ